นะครับเรื่องนี้นะครับก็คือการประชุม FOMC ครับ คือมันจะมีอยู่สองอันที่เราต้องดูก็คือการการเพิ่ม speed คิว อี เดือนละ หมื่นห้าพัน เนี่ยมันจะกลายเป็นลดเดือน สามหมื่น เนี่ยอันนี้เกิดขึ้นแน่นอนนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องเฝ้าก็คือ dot plot dot plot คือการคาดการณ์ดอกเบี้ยของกรรมการเฟด นะฮะจะต้องมีการปรับขึ้นแน่นอน ทำใจได้เลยเพียงแต่ว่าจะขึ้นเท่าไหร่ ต้องคิดนะฮะเราลองมาดูกันนะครับว่าเขาจะมีแนวโน้มขึ้นเท่าไหร่นะครับ การคาดการณ์เดิมในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเฉลี่ยแล้วดอกเบี้ยจะอยู่ที่ประมาณแถวๆเนี้ยศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองห้า อยู่นะครับ เราก็ต้องรอดูครับการประชุม FOMC ครั้งนี้มันจะโดดขึ้นมาเป็นน่าจะเป็นประมาณ ศูนย์จุดห้า ครับหรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยมาแน่นะครับกรรมการแต่ละคนนี่คือไอ้ที่อยู่ตรงเนี้ยไอ้ที่กองกองอยู่ตรงเนี้ยเปลี่ยนใจกันหมดแน่นอน แน่นอน นะครับเปลี่ยนใจกันหมดแน่นอนนะฮะที่อยู่กองกองอยู่แถวๆนี้นะครับ กองกองอยู่โซนข้างล่างนะครับเดี๋ยววาดรูปให้ดูแล้วกันนะเดี๋ยวมองไม่เห็นนะฮะเนี่ย เนี่ย เนี่ยที่กองกองกันอยู่ตรงนี้เขาจะเปลี่ยนใจกันแน่นอนครับ เช่นเดียวกับก้อนนี้เขาก็จะเปลี่ยนใจกันครับทุกคนก็จะจำกันขึ้นไปครับแปลว่า มันจะไปอยู่ในกรอบประมาณสัก ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยมันจะหนีกันขึ้นไปตรงนี้เช่นเดียวกันครับในปี สองพันยี่สิบสาม คนนี้เขาจะไม่อยู่แน่นอน จะไม่มีแน่นอนนะคนนี้ก็จะไม่มีแน่นอนเดาได้เลยนะฮะเขาจะไปกองกองกันนะฮะตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า นะฮะจนถึง หนึ่งจุดสองห้า แน่นอนครับเขาจะยกระดับกันขึ้นไป เราต้องติดตามดูนะฮะว่า dot plot จะเป็นไปอย่างที่เดาไหมนะฮะแต่เดาได้เลยว่าแน่นอนฮะแน่นอนมาแน่ๆนะครับ ทีนี้ ทีนี้ใครที่จะเปลี่ยนใจบ้างนะครับคือของเดิมเนี่ยนะครับใครที่มองยังอยู่แถวๆประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ บ้างเช่น Mary Daly นะฮะ เช่นเอ่อมีใครอีกเจโรมพาเวล นะฮะราเอลเบอร์นาร์ดนะฮะชาวอีแวนนะฮะ เอ่อมีริชาร์ดคาริดาด้วยไหมอ่ะริชาร์ดคาริดานะฮะแก๊งเนี้ยเปลี่ยนแน่นอนแมรี่เดลี่ริชาร์ดคาริดานะฮะราเอลเบอร์นาร์ดนะฮะเจโรมพาเวลเขาเปลี่ยนใจแน่นอนนะครับเขาจะยกเนี่ยก้อนนี้ทั้งหมดอ่ะเขาจะยกขึ้นมาที่ตัวนี้ นะฮะ ส่วนฝั่งนี้นะฮะเจมส์บูลลาร์ดเอ่ยโรเบิร์ตแคปแลนเอ่ยเอชจอร์ดเอ่ยพวกนี้เนี่ยเป็นสายแบบอยากให้ขึ้นดอกเบี้ยอยู่แล้วอ่ะก็คงอาจจะประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แหละและแก๊งนี้ก็อาจจะมีการยกระดับขึ้นไปมาแน่นะครับมาแน่ๆครับ เขาจะมานะครับผมก็ได้แต่ลุ้นว่าให้จัมดอกเบี้ยขึ้นไปในการคาดการณ์ปีหน้าอย่าเกินสองครั้งถ้ายังอยู่ในกรอบแค่สองครั้งนะผมว่าตลาดยอมรับได้แต่ถ้าสามครั้งนะเหนื่อย เหนื่อยแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องความเสี่ยงเรื่องนึงที่เราต้องต้องรอติดตามดูนะครับ ไม่ใช่เรื่องใหญ่มากเพราะตลาดรับรู้ไปเยอะแล้วแต่ก็ประมาทไม่ได้เกิดกรรมการเฟดเขาเห็นตัวเลขเงินเฟ้อแล้วเกิดกลัวจริงๆแล้วเขาโอ้โหเปลี่ยนมุมมองกันแล้วก็เอาเป็นฮอกกันสุดๆเนี่ย ก็น่ากลัวนะครับตลาดเองอาจจะตกใจได้นะครับอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจนะฮะก็เมื่อวานเขามีเรื่องของการประชุมนะฮะ เคร่งคำเคร่งเคร่งเครียดกันระหว่างตัวโจไบเดนกับตัวปูตินหลังจากที่ปูตินเนี่ยเขามีการเคลื่อนกำลังพลนะครับประชิดติดชายแดนรัสเซียยูเครนแบบประชิดจนไม่รู้จะประชิดยังไงแล้วจริงๆแล้วเขาเคลื่อนกำลังพลมานานแล้วนะแต่ครั้งนี้เอาจริงนะฮะยุทโธปกรณ์อะไรขนเต็มนะฮะติดชายแดนแบบตลอดแนวอ่ะนะเอาจริงนะจนทำให้ทั่วโลกเกิดความหวาดวิตกว่ารัสเซียจะฉวยโอกาสตอนนี้ที่ปัญหาก็ยูเครนมีปัญหาด้านการเมืองนะฮะเข้าบุกยึดนะครับ นะครับก็ เมื่อวานก็มีการประชุมกันครับ โจไบเดนเขาก็บอกว่าเฮ้ย เตือนวอนวอนรัสเซียนะฮะว่าอย่าได้คิดบุกเข้าไปในยูเครนนะครับถ้าบุกคุณบุกเข้าไปก็ เอ่อเราจะทำการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจกับคุณทันทีนะครับแล้วก็จะมีการให้ปิดการส่งท่อจากทางด้านของรัสเซียเข้ายุโรปนะฮะโดยเฉพาะเข้าทางด้านเยอรมันก็จะปิดทั้งหมดนะฮะ ก็ อันนี้ก็คือสิ่งที่ทางอเมริกาเตือนนะครับและล่าสุดนะสภาคองเกรสอเมริกาก็มีการผ่านร่างกฎหมายในการอัดฉีดงบประมาณนะครับในการที่จะส่งเสริมให้สหรัฐเนี่ยสามารถที่จะ สนับสนุนนะด้านยุทโธปกรณ์ให้กับทางด้านของไต้หวันแล้วก็ให้กับทางด้านของยูเครนนะฮะโอ้โหดูดูเดือดมากนะครับ ในฝั่งของปูตินเองเขาก็มีการเรียกร้องสวนกลับว่าโอเคยังไม่บุกหรอกแต่เขาขอคำยืนยันนะฮะคำมั่นจากทางด้านของนาโต้ว่าจะถอยกองทัพออกไปนะฮะไม่มีมาเอ่อให้มีนาโต้เนี่ยอยู่ที่กองทัพนาโต้อยู่ที่บริเวณ สนับสนุนกองทัพกองเขาเรียกแบบ ยุทโธปกรณ์นะฮะแล้วก็ ทหารให้กับบรรดาประเทศที่เป็นประเทศที่อยู่ติดกับรัสเซียนะให้ถอยกันออกไปนะครับไม่ให้นาโต้เข้ามาอยู่ใกล้ๆนะครับซึ่งเรื่องนี้ทางฝั่งอเมริกาเขาก็ไม่ได้ตอบตบปากรับคำอะไรเพราะมันเป็นเรื่องของนาโต้ด้วยถูกป่ะก็คงต้องรอเวลานะครับ ก็ดูเหมือนมีความตึงเครียดเขม็งเกลียวมากขึ้นนะครับถ้าเราย้อนเวลากลับไปนะครับ รัสเซียก็เคยถูกคว่ำบาตรอย่างนี้มาแล้วรอบนึงตอนสมัยปี สองพันสิบสี่นะหลังจากที่ตอนนั้นก็มีดีลกับยูเครนอย่างนี้เหมือนกันคล้ายๆกันนะครับ ตลาดหุ้นทั่วโลกไม่ได้ลงนะแต่ที่ลงเนี่ยก็คือเป็นตลาดหุ้นรัสเซียนะครับแล้วก็ค่าเงินของรัสเซียเองก็ค่อนข้างแย่ในช่วงเวลานั้นนะครับ เอ่อ impact ที่จะมีต่อการลงทุนทั่วโลกผมไม่มั่นใจว่าจะขนาดไหนนะครับเวลาโลกมันจะดูเหมือนสงบมันก็จะมีเรื่องใหม่เข้ามา แน่นอนว่าเรื่องใหม่ก็จะต้องมีผลในเชิง sentiment ในช่วงแรกอยู่แล้วนะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องติดตามแต่ณตอนนี้คือยังไม่มีอะไร นะครับ ทีนี้ภายใต้สถานการณ์ที่มันดีขึ้นนะครับเราเริ่มเห็นกระแสเงินไหลกลับเข้ามาในเอเชียชัดมากๆขึ้นเรื่อยๆแล้วนะล่าสุดหยวนแข็งค่าที่สุดตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับ เห็นชัดเลยนะว่าเงินมันเริ่มไหลกลับเข้ามาเก็งในสินทรัพย์เสี่ยงแล้วก็เงินเข้ามาในตลาดหุ้นจีนนะครับ ใครเห็นว่าหุ้นจีนเนี่ยที่มันแย่ๆส่วนใหญ่แล้วเป็นแค่ H share นะฮะเป็นแค่หุ้น tech นะครับแต่ว่าถ้าไปดูกันที่พวก China A share ตอนนี้ดัชนีตัวเซี่ยงไฮ้อ่ะมัน มันจะทำ new high ในรอบสามเดือนแล้วมึง นะครับมันกำลังกลับมานะครับเพราะฉะนั้นเงินมันกำลังไหลกลับเข้ามาในจีนผมว่าลงการลงทุนในหุ้นจีนยังไม่ใช่เรื่องที่แย่ในตอนนี้นะครับ มันน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วท่านใดมี ticker fund กับ Merchant เปลี่ยนเป็น Equity Fund ถือต่อไปเลยนะฮะผมเชื่อว่าปีหน้ามาแน่ๆนะครับ แม้ว่าความเชื่อว่าจะตลาดหุ้นจีนในปีนี้จะดีนะครับพ้นจุดต่ำสุดไปตั้งแต่เดือนหกเนี่ยมันมันยังไม่ได้มันยังไม่เกิดภาพนั้นแต่ก็สุดท้ายแล้วปีหน้าก็จะกลับมาอยู่ดีนะครับ ดูจากกระแสเงินที่ไหลเข้ามาในตลาดหุ้นจีนตอนนี้แล้วก็กระแสเงินที่ทำให้ค่าเงินหยวนกำลังจะแข็งค่าที่สุดในรอบสามปีนะครับดูดีทีเดียวนะ flow มันกำลังไหลกลับเข้ามาแล้วพอดู flow ว่าเฮ้ยมันไม่ได้เข้ามาในเอเชีย ไม่ได้เข้ามาแต่จีนนะฮะแต่คนที่เข้ามาเยอะที่สุดฮะตั้งแต่ต้นเดือนโอ้ my god ค่าเงินบาทแข็งค่าดีที่สุดในเอเชียนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ลงวินาศอ่อนค่าวินาศสันตโลไปช่วงโอไมครอน ยี่สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิก แต่ตั้งแต่หนึ่งธันวาจนถึงตอนนี้บาทแข็งค่าสุดในเอเชียนะครับไม่แปลกใจ ว่าทำไมบาทแข็งค่านะครับ มันเห็นอะไรมันเห็นโฟไหลกลับเข้ามานะครับเมื่อวานเนี่ยมีเงินไหลกลับเข้ามาในตลาดตราสารหนี้ไทยนะฮะ ไหลเข้ามาประมาณ ห้าพัน กว่าล้านครับ ถ้าดูตัวเลขไม่ผิดนะครับเดี๋ยวขอดูตัวเลขอีกทีนึงนะฮะ ไหลเข้ามา ห้าพันห้าร้อย นะครับไหลเข้ามาในตราสารหนี้นะครับ แล้ว เส้นสีเทาๆเนี่ยนะช่วงนี้มันจะมี ตัวเลขที่มันผมยังไม่ได้เช็คนะว่าทำไมมันถึงเป็นสีนี้นะแต่ว่าดูจากกราฟแล้วเอาดูจากแนวโน้มปัจจุบันเนี่ย เนี่ยเงินมันไหลเข้ามา ห้าพันห้าร้อย เมื่อวานครับส่งผลให้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยแข็งค่าลงมานะฮะหลังจากติดแนวต้านสามสิบสี่ซึ่งก็เป๊ะนะผมเคยบอกแล้วว่าบาทอ่ะ มันน่าจะกลับไปสามสิบสี่ได้แหละแต่จะให้เกินสามสิบสี่ยังเป็นเรื่องยากนะครับแต่รอบนี้ต่อให้มันกลับมาแข็งค่านะครับก็ไม่น่าจะต่ำกว่าสามสิบสามนะฮะก็ยังคงมองว่าสามสิบสามจะเป็นแนวรับสำคัญแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยบาทมันเริ่มแข็งกลับลงมาละสอดคล้องกับที่เงินเข้ามาในบอนด์ แล้วไปดูนะฮะแล้วเมื่อวานเนี่ยเข้ามา ห้าพันห้าร้อย เนี่ยไม่ได้เข้ามาที่บอลระยะยาวนะครับ เป็นเข้าไปที่บอลระยะสั้นกว่า หกพัน แปลว่าบอลระยะยาวต้องเป็นขายถูกป่ะ เป๊ะอย่างที่คิดเลยนะฮะก็คือเข้ามาที่ระยะสั้นนะครับกลับเข้ามาเก็งอีกครั้งหนึ่งครับ เห็นป่ะ นะครับดังนั้นไอ้ที่เราเห็น flow fund flow ที่ไหลออกจากในตลาดหุ้นเนี่ยผมเชื่อว่าเมื่อมีการชี้นำเข้ามาในบอลระยะสั้นแล้วเดี๋ยว flow ที่เข้าในตลาดหุ้นหนึ่งเขาจะหยุดขายอย่างที่สองพอหลังคริสต์มาสผมว่าเงินจะเริ่มเข้ามาตลาดหุ้นอีกครั้งหนึ่งแปลว่าสมมติฐานยังคงเป็นแบบนั้นอยู่ยังคงเชื่อว่าจะเกิดขึ้นนะครับตอนวันนี้ผมขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ